เฮ้ยเกม
เฮ้ยแต่ว่า
stick man นะ
เอาวะ
วันนี้เรามาเที่ยวชมสวนเยอะแต่
แต่จะ เอาหลังจากจะเออทุกคนคลิปคลิปที่อัดไปล่าสุดเมื่อกี้อ่ะก็คือก็คือมันมีที่รับประหลาดประหลาดในเกมอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปทำ
มันอาจจะเป็น Easter egg ก็ได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปทำเดี๋ยวผมไปทำคลิปคลิปให้นะเอ๊ะได้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมพาไปดูอ่ะ
ว่าที่หนูจะไปดูก่อนนะ
นี่ไงไงทุกคนเห็นไหมทุกคนทุกคนอ่ะ
เห็นเห็น เนี่ยเฮ้ยใครใครไปถึงแล้วบอกด้วยนะว่ามันเป็นคุณลักษณะยังไงเป็นยังไง
นี่ไงไงไม่เห็นเปล่าทุกคนไม่เห็นเปล่าทุกคนทุกคนเห็นเปล่า
เห็นเห็น เห็น ไหนกูจะไปดิ
ไม่ไม่ต้องไปอยู่ตรงนู้นต้องไปอยู่ตรงนั้นประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย
แบบเออแล้วก็กระโดดใช่ไหม
แล้วทำไมมันไปไม่ได้แล้วมันต้องอยู่คนเดียวเว้ยมันต้องอยู่คนเดียวเว้ย
เนี่ยมัน
เนี่ยมันเหมือนมันมีกำแพงกั้นอ่ะมันไปไม่ได้เลย มันไปไม่ได้เว้ยเฮ้ย เฮ้ยเกมแบบเอ้ยมันคือข้อผิดพลาดหรืออะไรอ่ะทุกคนช่วยบอกนะทุกคนอยู่ข้างบนตรงนี้ไปก่อนเดี๋ยวพี่บอกให้ได้ได้ได้โอ้โหชัดเจน ชัดเลยเจนชัดเลย มาเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปเองเนี่ยโอ้โหเมื่อกี้คนชัดกว่าเดิมอีก
โอ้โห นี่โอ้โหมินเข้าใจแล้ว คือมินต้องกระโดดสูงๆถึงจะเห็นใช่ไหม
เล่นหนูไป
ต้องมาอยู่ต้องมาอยู่ต้องมาอยู่สูงๆตรงนู้นอ่ะแล้วก็ให้โปโป
หนูไปดูด้วย เฮ้ยทำไมมันไม่เห็นตัวหนูวะกูกระโดดไม่เลย
ไม่ไอ้ไอ้มินจะสูงไป
เฮ้ยมันเหมือนมีกำแพงกั้นว่ะ
เฮ้ยพี่พี่ทำเองเมื่อกี้พี่ทำเป็นอายุข้างบนจะไปก่อนนะน้องๆ
ไม่หนูจะไปกับพี่เขาคุณพี่อันปัน
โอ้ยกระเด็นขึ้นไปอีก โอ้
เมื่อกี้ทุกคนเห็นเปล่าเออเนี่ย
ย